ขนมจีนผักก็มีทุกอย่างเลยมา นี่ดูสิผักบุ้งไปดำน้ำเก็บมาเนี่ยดูดิ
อ่า เก็บเองเลยเหรอ
งามงามขาวขาวอวบอัน
อ่า
ประมาณ30 ปีแล้ว
ทำไมถึงคิดที่จะแบบว่ามีผักแกล้มเยอะขนาดเนี้ยค่ะ
เพราะเรามี น้ำยาหลายตัวไง
อ่า
มันมี4 ภาคแต่ละภาคต้องมีผักให้เขา
อ่า
ทุกภาค
ค่ะ อืมแล้วคือมันไม่อะไรนะไม่เพิ่มต้นทุนเหรอหมายถึงแบบว่า
นะโอ้โหแน่นอนเลย
อ่า
แน่นอนช่วงนี้ยิ่งแพงใหญ่เลยนี่โลละ80 บาทเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า
เนี่ยโลละตอนนี้ผักแพงมาก
ค่ะ
แพงมาก
อ่าแต่ก็คือเราก็ไม่ลดก็คือยัง
ช่วงเนี้ย ก็ไม่ลด
อ่า
เพราะของมันสั่งตายตัว
อืม
มันสั่งตายตัวมันต้องมีของไงไม่มีไม่ได้
อืม ค่ะ
ไม่มีเดี๋ยวเจ๊จะบ้า
อืมก็คือผักแต่ละอย่างก็คือมีประโยชน์
โอ้โห
ใช่ไหม
ประโยชน์สุดฤทธิ์สุดเดชเลยตัวเองเอ้ย
อ่า อ่าอ่า
ไอเนี้ยเสริมเนี่ยฮอร์โมนดีมากเลย
ใช่ไหม
คนวัยทองกินดีเนี่ยก้านจองบัวสวรรค์เนี่ยมันกินดีมากเลยเนี่ย
อ่า อ่า ค่ะ
โอเคเนี่ย
อืมผักอันไหนที่กินแล้วสวยพี่ติ๊ก
ชมจันทร์
ชมจันทร์อืมไปหากินกันนะคะชมจันทร์
ชมจันทร์อุ้ยมีเยอะแยะหมดเลย
อ๋อ
นี่เห็นไหมสตอกูก็มีเห็นไหม
อ่า
เนี่ยสตอมีหมดเลยจะเอาอะไรนี่แลลิสก็มีนะแลลิสของนอกนะจ๊ะ
ค่ะ อืม
ของนอกนะจ๊ะมีเนี่ย
อันนี้รสชาติเป็นไงคะพี่
ฮะ
อันเนี้ย
ก็เหมือนใช้เท้าของไอ้นั่นอ่ะของฝรั่งอ่ะฝรั่งมันชอบกิน
อ่า อ๋อ
มันจะกินแก้มขนมจีน
ค่ะ
กับไอ้ส้มตำมาอร่อยอันนี้ก็ชะลอหัวงอกนะคะนี่
อัญชัน
อัญชัน
อืมอืม
สายๆมากก็ไม่ดีเนี่ย
ค่ะโอเค
เยอะแยะเลย
ก็คือกินกันเลยไม่อั้นเนอะสำหรับผัก
ไม่อั้นเลยสำหรับผักไม่อั้นเลย
ค่ะ อืม
กินไปเถอะยายติ๊กชอบให้กินเยอะๆยายติ๊กจะได้มีความสุขเนี่ยเห็นไหมใบบัวบกเห็นไหมสดสดจริงๆเห็นไหมลูกเหนียงลูกเหนิงก็มี
อืม
เห็นไหมกระปกปงกระปกแพ้ก็มีเนี่ย
<laughs>
มะเขือ
อ่า ผักชนิดไหนที่แบบว่าเออหมดเร็วกว่าใครเพื่อนเลยอร่อยแล้วก็คนชอบ
<laughs> เนี่ย ชมจันทร์ไปแล้ว
ชมจานอืมค่ะค่ะ
ชมจันทร์ไปแล้วชมจันทร์กินแล้วดีแล้วก็ไอ้
อืม
ดอกกระทือไปแล้ว
อืม
กินแล้วดี กินแล้วมีประโยชน์เนี่ย ไอ้นี่ก็ประโยชน์ดีนะ
อืม
เนี่ยผักแพรวเนี่ยแก้เหน็บชานะ
อืม ค่ะ
อันนี้สมองตีบก็ดีนี่
อื ม
ยอดทะแยง
อืม
อันนี้ <coughs> ใบเนี่ยอันนี้ก็ดีเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เห็นไหมมันหนีตำรวจเนี่ย หน่อไม้หนีตำรวจ
ทำไม <laughs>
ก็มันยังไม่ทันโตตำรวจจับนะขึ้นศาลแล้วจับนะเขาจะมีเดือนหากับเดือนไม่หา
อ๋อ อ๋อเขาห้ามใช่ไหมต้องรอให้มันโตก่อนมันออกอยู่ใช่ไหมอืมค่ะ
เขาห้าม ใช่ เป็นหวัดคัดน้ำมูกไหลสักมัดหนึ่งโอเค
อ่า อ่า
<laughs> นี่มันจะเชื่อไปเนี่ยกูไปดำน้ำเก็บมาเนี่ยขาวเอี้ยอะเลยเนี่ยดูดิผักบุ้งงามงาม
จำเก็บเองอ่า อ่า
ขาวขาวอวบอัน นี่มะเขือพ่อไม้แม่ไม้
ค่ะ
นี่ เนียงเพาะก็มีนี่
อืม
เห็นไหมเนียงเพาะก็อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
โอ้โหกินแล้วมันเธอกินแล้วมันหยดเลยแหละถ้าเกิดฟันดีๆนะโอ้โหเคี้ยวแล้วมันเลยละมึงเอ้ย
อืม อืม
นี่
อ่า
ไอ้ ขมิ้น
อ่า
ก็อร่อย
ค่ะ
ทั้งอวบทั้งอันกินทั้งเปลือกดูนี่นี่เห็นไหม
อืม
นี่เขาขุดมาเขาเพิ่งจะขุดมาจากดินเลยเนี่ยดูนี่เนี่ยไม่ได้ปอกเนี่ยกินมันโอนยุบยับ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 เห็นไหมเนี่ยสตอกองมาเลอะบลากแคะแงะเข้าไปดูสิเนี่ยเห็นไหม
อืมค่ะ อืม อืม <chuckles> อ่า
เนี่ยเธอกินเข้าไป
ตั้งแต่แบบว่าโซเชียลแบบว่าแชร์ร้านพี่ติ๊กไปนี่คือแบบคนกรุงเทพหรือคนที่อื่นมากันเยอะไหมคะ
ก็พอมีมั่ง
เออ
คนที่เขาไม่รู้จักผักก็จะมารู้จัก
ก็จากร้านพี่ติ๊กอืมค่ะค่ะ
ร้านยายติ๊กเนี่ยอร่อยมาก ผัก เนี่ย
อืมพี่ติ๊กเชิญชวนนะคะว่า
ขนมจีนมีทุกอย่างให้ผักก็มีทุกอย่างเลยมา กินน้ำยาปลาร้าน้ำยาใต้
อ่า
ไตปลามีพระเอกมีนางเอกมีดาวร้ายมีตัวประกอบเยอะแยะเลยมา ไป
เปิดทุกวันใช่ไหมคะพี่ร้านพี่ติ๊ก
ทุกวันครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ค่ะ
วันไหนถ้าเกิดหยุดแสดงว่าอีติ๊กน็อกไปแล้ว
<laughs>